SIG SAUER P229 นะครับ ขนาด 9 มม. อ่ะเดี๋ยววันนี้จะลองยิงครั้งแรก แบบไม่ต้องซ้อมเลยในระยะ 7 หลานะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ มา ยิงจบเคลียร์ปืนเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันนะครับ ว่า ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงเอ่ยโอเค ทางสไลด์นะครับ มาไปดูกันว่า เขาจะทำได้ขนาดไหน โอ้โห ปืนดีจัดนะครับ ขนาดยิงแบบไม่ต้องซ้อมครั้งแรกเลย ขอบคุณครับ